แรงจัดประหยัดจริง เครื่องยนต์ Honda GX สองเจ็ดศูนย์ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกัน สอง ปี ของพร้อมส่งนะครับ ใครหาของแท้อยู่ต้องรีบเลยนะครับ ของดีมีจำนวนจำกัดครับท่านครับ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องยนต์ที่แรง ทน แล้วก็คุ้มนะครับ นี่เลยครับ Honda GX สองเจ็ดศูนย์ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เบนซินระดับตำนานจาก Honda ที่การันตีคุณภาพด้วยชื่อเสียงระดับสากลนะครับ จุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้ขายดีไม่หยุดนะครับ ก็คือ หนึ่ง เครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะ สูบเดียว วาล์วบนฝาสูบกำลังแรงเต็ม เก้า แรงม้านะครับ แล้วก็ต่อมาก็ใช้น้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่วหรือว่าแก๊สโซฮอล อี สิบ ได้สบายนะครับ ระบบกรองอากาศแบบ สอง ชั้นนะครับ อายุการใช้งานที่ยาวนานป้องกันฝุ่นได้เยี่ยมนะครับ ระบบจุดระเบิดดิจิตอล ซี ดี ไอ ติดง่าย สตาร์ทง่ายในทุกสภาพอากาศครับท่านครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศด้วยระบบดับเครื่องตัดไฟอัตโนมัติปลอดภัยกว่า ผลิตในประเทศไทยนะครับ ศูนย์แท้นะครับ รับประกันจากศูนย์ Honda สอง ปีเต็มนะครับ สเปคแรงๆที่ไว้ใจได้นะครับ ความจุ สองร้อยเจ็ดสิบ ซีซี แรงม้าสูงสุดสูงสุด แปดจุดหก แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบเก้าจุดหนึ่ง นิวตันเมตร แล้วก็ที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ถังน้ำมัน ห้าจุดสาม ลิตร ใช้ได้นานนะครับ น้ำหนักเพียง ยี่สิบห้าจุดแปด กิโลกรัมนะครับ เคลื่อนย้ายสะดวก เหมาะสำหรับใช้งานร่วมกับเครื่องปั่นไฟ เครื่องพ่นยา เครื่องสูบน้ำ รถพรวนดิน หรือว่างานเกษตร แล้วก็งานอุตสาหกรรมหนักทุกประเภทครับท่านครับ ของแท้พร้อมส่งมีจำนวนจำกัดครับท่านครับ มั่นใจในคุณภาพในระดับสากลนะครับจาก Honda GX สองเจ็ดศูนย์ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แรงจริง ทนจริง คุ้มจริง รับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ